สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เอาตรงๆเลยนะครับ น้องเบิร์ดเนี่ยโพสต์ล่าสุดนะแล้วก็ระบายถือว่าเป็นการระบายแล้วกันนะครับวันนี้เรามาวิเคราะห์กัน ในเรื่องของการระบายของบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะครับเกี่ยวกับกรณีที่ ถ่ายรูปหน้าเวทีแบบนี้ครับเบิร์ดชอบมากเลยเวลาไม่มีคน อยู่เยอะแบบนี้มันสบายใจเพราะถ้าคนเยอะคิดหนักละครับเดี๋ยวก็โดนว่าถ่ายไปทำไมคะไม่ให้ถ่ายนะคะคุณเป็นใครคะหนักสุดที่เจอมาก็คืองานที่จุดๆนะครับบอกว่าไปเรียกเจ้าหน้าที่ให้หน่อยเด็กคนนี้มาแอบถ่ายฉันค่ะ แต่เบิร์ดก็บอกไปอยู่นะครับว่าเป็นแอดมินของวงหมอลำเสียงวิหค แต่บางคนเพิ่นก็บ่รู้จักคำว่าแอดมินดอกครับ เบิร์ดก็ได้แต่ยกมือไหว้ขอโทษยังไงก็มาเด้อครับปืนแรงนะ ก็คือ งานเนี่ยเป็นงานที่บ่าวเบิร์ดนครินทร์นะครับเขารักมากๆก็คืองานแอดมินซึ่งแอดมินเนี่ยจะมีหน้าที่ในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารทั้งหลายให้กับมิตรรักแฟนเพลงได้รับฟังรับชมกันนะครับซึ่งน้องเบิร์ดเนี่ยเขาก็สามารถทำหน้าที่ ได้อย่างดีที่สุดแล้วนะซึ่งทุกคนเนี่ยเขาก็จะเห็นด้วยแล้วก็เห็นตามสื่อนะครับแฟนคลับจริงๆเนี่ยเขาก็จะรับรู้ได้จากการที่เห็นน้องเบิร์ดเนี่ยอัปเดตข้อมูลต่างๆแล้วก็เห็นเบิร์ดนครินทร์ไปที่ไหนแฟนคลับเขาก็จำหน้าได้นะครับ นะก็เหมือนผมนะผมก็รู้นะน้องเบิร์ดเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารักนะครับส่วนคนที่ไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าหนึ่งคือการมาดูหมอลำเสียงวิหคเนี่ยบางคนเขาก็มาจากคนที่รู้จักแนะนำมาบางคนมาแบบว่างงๆนะอันนี้คือใครอยู่ดีๆมาถ่ายฉันก็ไม่ชอบใช่ไหมอันนี้คือเรื่องส่วนตัวของฉันคุณจะมาลุกลามมาคุกคามฉันได้ยังไงมาถ่ายฉันฉันก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ลืมไปว่านี่คือบ่าวเบิร์ดนี่คือแอดมินของเสียงวิหคบางทีเขาไม่ได้ถ่ายคุณหรอกแต่บางครั้งเขาเก็บข้อมูลแล้วบางทีกล้องเนี่ยอาจจะไปชนกับหน้าคุณหรือเปล่าคุณไม่ชอบคุณก็เลยไป โวยวายใส่เขาอาจก็เป็นได้นะครับมันก็เกิดขึ้นได้ทุกครั้งทุกเมื่อถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักเขาคุณก็ แสดงพฤติกรรมออกมาโดยแตกต่างกันออกไปนะแล้วแต่ท่านแล้วแต่บุคคลเลยนะครับการแสดงพฤติกรรมหรือการที่จะ แสดงว่าฉันไม่ชอบฉันไม่โอเคมันแสดงได้ หลายวิธีนะครับอยู่ที่เราจะแสดงออกมาแบบไหนซึ่งบ่าวเบิร์ดนครินทร์เนี่ยเขาก็บอกเลยนะครับเขาก็มีจุดยืนอย่างชัดเจนเลยว่า น้องเนี่ยไม่ชอบที่จะถ่าย กลางวันนะครับน้องจะชอบถ่ายกลางคืนมากกว่าซึ่งเบิร์ดนครินทร์เนี่ยถ่ายกลางคืนจะได้เห็นผู้คนที่เยอะแล้วก็หลากหลายนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่สบายใจมากกว่าการถ่ายตอน กลางวัน นะครับ เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยเราก็จะเห็นได้แค่เสื่อนะแล้วก็ พวก คนที่มาปูเสื่อรอนะครับปูสาดปูเสื่อประทานโทษครับลิ้นพันกัน <laughs> นะก็โอเคนะครับก็ถือว่าน้องเบิร์ดนครินทร์นะทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะจ๊ะแล้วก็ ชื่นชมในผลงานของน้องเบิร์ดต่อไปเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเสียงวิหคทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ